อดีตรักดีกรีนางเอกเก่าแซมยุรนันท์ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่ดูแลตัวเองดีมากสำหรับแซมยุรนันท์ภมรมนตรีที่ในอดีตนั้นเป็นถึงพระเอกดาวรุ่งก่อนจะค่อยๆห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่เพื่อทุ่มเวลาให้กับกิจการต่างๆแต่ทว่าเมื่อในอดีตนั้นแซมยุรนันท์ภมรมนตรีด้วยความหล่อเหลาก็ไม่แปลกใจเลยว่าจะมีผู้หญิงเข้าหามากมายหรือแม้แต่อดีตรักของแซมยุรนันท์ภมรมนตรีนั้นมีดีกรีเป็นถึงอดีตนางเอกดังเมื่อหลายสิบปีก่อนอย่างแม่ตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลที่ฝ่ายหญิงนั้นอายุมากกว่าฝ่ายชายถึง6ปีโดยในอดีตก็มีผลงานคู่กันบ้างเช่นถ่ายแบบและต้องบอกเลยว่าตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลในอดีตนั้นสวยมากจริงๆปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะมีแฟนระดับพระเอกขนาดนี้ก่อนจะครองตัวเป็นโสดในบั้นปลายชีวิตส่วนทางด้านชีวิตครอบครัวของแซมยุรนันท์ภมรมนตรีไม่ได้มีดีแค่ความหล่อเพราะเขานั้นยังควบตำแหน่งคุณพ่อและสามีขึ้นแท่นแฟมิลี่แมนเต็มตัวโดยแซมยุรนันท์ภมรมนตรีแต่งงานและอยู่กินกับมุกมาริสามายาวนานกว่า 37 ปีแล้วจนกระทั่งได้มีทายาทด้วยกัน2คนคือแมมโบยุรการและมายุรริสาภมรมนตรีมาเติมเต็มและเป็นโซ่ทองคล้องใจของทั้งคู่และต้องบอกเลยว่าความรักของแซมยุรนันท์ภมรมนตรีและภรรยานั้นไม่เปลี่ยนไปเลยแม้เวลาจะผ่านเลยมากว่า 37 ปีโดยก่อนหน้านี้แซมยุรนันท์ภมรมนตรีและภรรยาก็ได้มีโอกาสได้เปิดใจถึงเส้นทางรักและตอนนั้นเองก็ไม่ค่อยมีใครรู้ข่าวของแซมยุรนันท์ภมรมนตรีสักเท่าไหร่ว่าแต่งงานมีภรรยาครอบครัวมาเป็น10 ปีโดยแซมยุรนันท์ภมรมนตรีเผยว่าพี่ไม่ได้ปิดนะครับเราก็คบกันปกติถือว่าเป็นการให้เกียรติถามว่าหนังสือพิมพ์ดังๆสมัยก่อนรู้หมดเพราะพี่พาพี่มุกไปไหว้และอธิบายให้เข้าใจอยู่แล้วเราคบกันคนที่เขามีพ่อมีแม่และวันนี้การที่เราจะไปไหนเราไปพูดแบบไม่ได้มั่นหมายไม่ได้อะไรกันไว้เราไม่รู้จริงๆว่าอนาคตคืออะไรถึงแม้เราจะทำวันนี้ได้ดีที่สุดเพราะสมัยก่อนถ้าผู้หญิงมาคบกับใครที่มีชื่อเสียงต้องเลิกกันไปเหมือนเป็นแม่ม่ายแล้วมันไม่ใช่คนนี้เคยเป็นแฟนคนนี้คือเรื่องมันใหญ่กว่าการที่เขาดำเนินชีวิตหลังจากนี้เราให้เกียรติแล้วพี่ก็บอกทุกเล่มเลยว่าเมื่อพี่จะแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวพี่จะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเพื่อจะเชิญทุกคนเพราะทุกคนเป็นญาติเราถามว่าทุกเล่มรู้ไหมรู้หมดเลยเพียงแต่ไม่ได้เขียนถึงอะไรมากอาจจะมีแซวบ้างนิดๆหน่อยๆก็จะกำชับหนังสือพิมพ์อื่นๆเหมือนกันเขาไม่ได้ปิดเพื่อจะไปคบซ้อนกับใครไม่พูดเพราะเป็นการให้เกียรติผู้หญิงแต่ถ้าแฟนคลับสนิทที่ตามพี่เขาก็รู้ว่าพี่มีแฟนนะพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงรู้หมดบางทีพี่มุกก็ทำขนมไปให้ที่กองถ่ายไม่ได้เป็นเรื่องปิดนะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องโชว์สื่อขนาดนั้นเรารักกันแล้วก็จบ